ไปเซี่ยงไฮ้เที่ยวไหนดี แม่เห็นคนฝั่งอีกเลยอะเห็นรถเห็นทะเบียน ไปเซี่ยงไฮ้เที่ยวไหนดี ตอนนี้มาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ตั้งแต่เมื่อวานวันที่ สิบหก ถึงตอนประมาณ หกโมงเย็นมั้งไม่แน่ใจ แต่อันนี้คือมาอยู่เซี่ยงไฮ้ ตื่นเต้นมากแต่ว่าเดี๋ยวจะมา list ก่อนว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน แล้วก็เป็นสถานที่แบบ feel ยอดฮิตว่ามาเซี่ยงไฮ้ต้องไปเที่ยวที่ไหนกันดี ไปกันเลย ตอนนี้ที่เราอยู่คือในย่านปูตงในเซี่ยงไฮ้แล้วก็มีแบรนด์ luxury เต็มไปหมดเลย และที่นี่ก็เป็นย่านศูนย์กลางแห่งการเงินในเซี่ยงไฮ้ด้วย ตึกการเงินตึกแบงก์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย จริง จริง <laughs> ไปตรงไหนอะเราต้องกินข้าวที่ไหนอะ เดี๋ยวขอไปหาข้าวกินก่อนแล้วกัน เอางี้ ไม่โอเค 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 มื้อนี้กินหม่าล่าค่ะ เสียงดังมากเลยนะเสียงดังนิดนึงเพราะว่ามาประเทศจีนเขาก็จะคุยกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก เพราะฉะนั้นเราต้องตะโกนโซ่ เอาจริงเหมือนที่เนี่ยเขาอะไม่เสิร์ฟน้ำแข็งปะ หรือไงเขาไม่เสิร์ฟน้ำแข็งปะหรือว่าให้กินแบบนี้เลย อย่าดูขอน้ำแข็งเขาเขาให้มาเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีแก้ว บาร์บีคิววัว
เขาโรยเขาโรยไอ้นี่โรยแบบผงบาร์บีคิวจีนลองดมดู
เออจริง
อืม
เอ้ยกัดอย่างนี้ได้เลยไหมมันจะบาดปากไหมเนี่ย
ไม่ อืมอร่อย
อืม เฮ้ยสับสับปะรดหรือพริกหยวก สับปะรดเปรี้ยวมาก
我要一个杯子，杯子，
杯
嗯，
我要一个杯
杯子，我要一个杯子。
我要一个杯子
เออ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
我要一个อ๋อ
这个
好的อ้าวเขาฟังไม่รู้เรื่อง ทำไมเขาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ เขาเออไทยหนูอะ อิ่มมาก นี่ร้านนี้อร่อยมาก อร่อย อร่อย อร่อยเลย แล้วสับปะรดอีกแล้ว <laughs> คือเขาให้ไอมันคือไอติมสับปะรดเหรอ
ใช่ไอติมสับปะรด
万应多民族平安丸，活鳗炭烤，高品质鳗鱼，
ตลกอะ
带金做好美味鳗鱼饭。
หรือว่าจีนเขาชอบสับปะรดเหรอ
เขาชอบทุเรียน
ฮะ
เขาชอบทุเรียน
ใช่เหรอ
อืม
จีนเขาชอบทุเรียน แต่ว่าทำไมถึงมีสับปะรด
<laughs>
คือกลิ่นนมอ่ะมันมันเยอะกว่ากลิ่นสับปะรดอ่ะ มันเลยทำให้อร่อย
อืม
อย่าอือดิ ตาอย่าอือ อย่าอือไม่ต้องพูด ถ้าตาอยู่หลังกล้องมันจะพูดเยอะกว่านี้ หน้าพ่วงไอ้ต้ามาด้วยเนาะ อร่อยอ่ะ กลับไปเอาอีกไหม บอกเขาว่า หนูชอบมากเลยค่ะ อร่อยที่สุดในโลกเลย ไปหาอะไรกิน ไปหาอะไรกิน
ไปหาอะไรกิน
อิ่มมาก นี่ร้านนี้อร่อย
还有美味的南瓜蒸猪肉、牛肉。
บ้านเขามีที่แบบ
六块韩国烤肉 让你了解一下，六种小菜无限续。
ไอ้ยืม power bank เหมือนกันเลย อิ่มมาก เพิ่งกินข้าวเสร็จ ได้ชามาด้วย หนึ่งแก้ว เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์กันต่อ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเดินไปไม่ไกลมาก อยู่ใกล้ๆกับห้างอันนี้ นี่ นี่ห้างอันนี้เลย อันนี้ อินเสิร์ตได้เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปประมาณ ห้า นาทีจากห้างนี้ เพื่อไป museum ประวัติความเป็นมาของเซี่ยงไฮ้ ปะไปกัน เอาจริงๆ ห้างนี้มันอยู่ใกล้กับเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์อันนี้เลย เดินมาง่ายๆ ขึ้นมาที่ลานวงกลมก่อน <laughs> เฮ้ย มันเรียกว่าลานวงกลมปะ น่าจะใช่แหละ นั่นแหละ แล้วก็หันไปหันมาก็จะเจอห้างอะ อากาศตอนนี้คือดีมากอะ ใส่เสื้ออย่างเงี้ยไม่มีเหงื่อเลย ปกติเป็นคนขี้ร้อน มาช่วงนี้คือเดือน เดือนอะไรอะ เดือนตุลา เออ ตุลา ตุลากลางเดือนเลิศ คนถ่ายรูปเยอะมากเลยอะ ตรงนี้เห็นตึกอะไรอะ แต่ว่าเขาไม่หันไปหาเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ เดี๋ยวไปเจอกันที่ museum เลยจ้า วันนี้ไม่มีดูโอมาด้วยอะ มันจะแบบยากๆหน่อย ราคาที่เราจะขึ้นตึกนี้คือ สามร้อยเก้าสิบแปดหยวนตกประมาณสี่ร้อยหยวนใช่ไหมคูณห้า สองพันบาทหนึ่งพันบาทมีทอนต่อหนึ่งคนน่าจะประมาณแปดร้อยห้าสิบอะไรประมาณเนี้ย จะขึ้นได้แค่ช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้เอาจริงมันสูงอยู่นะตรงนี้ก็อยู่ที่สองร้อยหกสิบสามเมตรแล้วอะแต่ข้างบนน่าจะสวยแต่ว่าเห็นวิวอะไรบ้างเดี๋ยวต้องดูก่อนน่าจะเป็นการชมเมืองแบบปกติปะ คือแบบขึ้นไปในตึกมหานครเพื่อดูเมืองในกรุงเทพอะ อันนี้ก็เหมือนขึ้นเมืองขึ้นที่ตึกนี้แต่ว่าดูเมืองในเซี่ยงไฮ้ ประมาณนั้น อันนี้เป็นการซื้อ ticket เพื่อขึ้นไปชมวิวใช่ปะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาที่เซี่ยงไฮ้ History Museum เป็นแบบ museum ประวัติศาสตร์ของเซี่ยงไฮ้ คนเยอะมากอ่ะ เขาไปเกาะราวดูวิวกันแต่นี่มายืนกินไอติม คือกล้องอ่ะไม่รู้ว่าส่องได้ไหมแต่ว่าเหมือนแต่ก่อนมันจะเป็นเหรียญหยอดแต่ตอนนี้เป็น คิว อาร์ code แล้วอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าทำไมเขาทำแบบนี้อาจจะเก็บเงินยากหรือขี้เกียจมาเก็บเงินอะไรเงี้ยหรอ
เขาเลิกใช้เงินสดแล้ว
อ๋อเออใช่ในจีนเขาไม่ใช้เงินสดแล้วใช่มีใช้แต่ PayPal อ่ะ
PayPal อะไรวะ
เอ้ยใช่ปะ
Alipay กับ WeChat Pay อ่ะสามสองหนึ่ง
อ่ะ ใช้แต่ Alipay ในการจ่ายเงินอ่ะเออใช้ Alipay ง่ายมากแล้วไม่ได้แบบนี่คือที่เรามาเที่ยวตอนนี้คือไม่ได้กดไม่ได้ไปแลกเงินสดมาเลย ใช้แอปจ่ายอย่างเดียว
东方国家的空间的主体，还没有登顶上来
เฮ้ยเมื่อกี้หลงหลงเข้าไปคือเอาดีมาได้ไงวะ คือคือยังไง
工作人员请在乘坐电梯通往二楼，欢迎灯标后面，也是南馆主题互动场馆，更度秀星空顶。
จริงๆมันก็แค่ชมวิวแค่นี้เลยขึ้นมา ชมวิวแค่นี้สองกล้องนั่นแหละประมาณนี้ เฮ้ย ถามจริง โอ้ my god my god แกเห็นคนในฝั่งอีกเลยอะเห็นรถเห็นทะเบียน อ่ายี่สิบบาทสองนาที ตอนนี้คือลงมาที่ชั้นที่จะไป museum ได้ แต่ไม่แน่ใจว่า museum เข้าทางไหน เข้ามาในพิพิธภัณฑ์แล้ว อันนี้คือพิพิธภัณฑ์ที่จะอยู่ในตึกของ Oriental Pearl Tower เลย แบบเดินมาง่ายๆ ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเจอป้ายเอง และนี่ก็คือภาพแรกที่เราจะเจอ เมื่อศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย ถนนหนานจิงลู่อ่ะ มันจะเป็นแนวนี้เลย แต่ตอนนี้คือเขาแบบปรับเปลี่ยนใหม่แล้วอ่ะ มันทำให้มันมันทันสมัยมากอ่ะ มันมีของขายแบบเต็มไปหมดเลย แล้วก็รถแบบนี้ไม่มีแล้ว อ๋อ ที่มันมีแม่น้ำปะอันนี้คือเดอะบัน เดี๋ยวเราลงให้ดูสถานที่เดอะบันที่เราจะไปถ่ายให้ดูในคลิปนี้ด้วยว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ต้องไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
แค่ไม่บอกในปีอะไร
ไม่บอกปีอะไรอะหนึ่งแปดหนึ่งแปดก็อ๋อไม่ต้องตอบภาพนะ ให้ดูว่าเป็นแบบถนนแบบนี้